ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าคุยกันจนผูกพันนะคะ แต่ความสัมพันธ์รู้กันแค่เพียงสองคน ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa คุณอะรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด แล้วคุณก็รู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามฮิวตัวเองแล้วฮิวตัวเองอีก กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะมองไปข้างหน้า ซ่อมแซมจิตใจของตัวเอง เพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันคุยไปแล้วมันก็อยู่แค่เนี้ย เออ แล้วมันก็รู้กันแค่สองคนเนี่ย คุณต้องการที่จะอวสาน คุณต้องการที่จะฝังทุกอย่างลงไปละ เพราะอย่างมากก็เพียงแต่เวลาคุยกันก็รู้สึกดี เวลาหายไปก็คิดถึง แล้วพอเวลาเขามา เขาก็เหมือนเดิม อืม แล้วเวลา นานๆไปคุณก็คิดว่า เฮ้ย มันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ในวันที่ตัวคุณคิดอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ เขาก็กลับเข้ามาจริงๆ แต่การกลับเข้ามาของเขาก็คือ เขาก็เพียงแต่เข้ามาดึงคุณไว้ คุยกับคุณ แต่เขาก็ยอมรับแหละว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ จนเขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกไปจากชีวิตเขาได้ หรือ เขาไม่สามารถที่จะไม่มีคุณได้ แต่ทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึง ได้เพียงแค่นั้น ทำไมเขาถึงไม่ขยับขึ้นมาในความสัมพันธ์อีก มันติดเพราะอะไร มันติดเพราะว่าตัวเขาน่ะ นะคะ ตัวเขาน่าจะเคยผิดหวังเสียใจ แล้วก็ เคยหลอกตัวเองมาหลายครั้งแล้วว่าไม่เป็นไร ไม่มีความรักก็อยู่ได้ อืม ไม่มีความรักก็อยู่ได้ แต่พอมาเจอคุณแล้วมันไม่ใช่อะ มันกลับมีความรู้สึก อยากมีความรักอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่พยายามปฏิเสธความรู้สึกมาตลอดนะคะ ว่าไม่หรอก มันไม่มีทางหรอกที่คนอย่างเขาอ่ะจะมีความรักที่ดีได้ จะมีครอบครัวที่ดีได้ ถ้าดีมันต้องดีตั้งแต่ครั้งแรกแล้วสิ มันจะไม่เป็นอะไรที่หลอกตัวเองจนเกินไปเหรอ อืม เขาเกิดความประหม่า แล้วก็ความที่ ไม่มั่นใจในตัวเอง พอเจอคุณ เขารู้สึกคุณเข้ามาชี้นำหนทางสว่างๆให้กับชีวิตนะคะ มีการได้เรียนรู้ความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งแต่ก่อนเขาไม่เชื่อและเขาก็ไม่ศรัทธาด้วยว่าในโลกนี้ จะมีความรักที่ดี จะมีความรักที่เป็นไปได้ เพราะตอนนั้นเขากับคนของเขามีการงัดข้อกัน มีการตั้งประเด็นกัน มีการเอาชนะซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ มันไม่มีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีแต่เรื่องที่ ไม่โอเคนะ แล้วคุณคุณเข้ามา เพื่อเปลี่ยนพลังงานเขา คุณเข้ามาแก้ปมในใจของเขาได้เยอะพอสมควร แต่ก็ยังไม่หมด เพราะถ้าจะให้หมดนั้นคือตัวเขาจะต้องเป็นคนที่คิดเอง แล้วก็แก้ไขเอง เขา เขาคิดเพียงแต่ว่าคุณก็คงจะเป็นอีกหนึ่งคน ซึ่งคุยกับเขาแล้วก็รู้สึกดี และเดี๋ยวพอสักวัน คุณไปเจอใครที่ดีกว่า หรือใครที่ใช่มากกว่า คุณก็จะต้องทิ้งเขาไป นั่นคือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แล้วตัวคุณก็คิดไว้ว่า คนคนนี้เนี่ย คุณจะปิดตาข้างหนึ่งเวลาคุยกับเขา เพราะการถ้าเปิดตาสองข้าง คุณจะไปเห็นข้อเท็จจริงของเขาแล้ว คุณรับไม่ได้กับความคิดของเขา ก็พยายามคุยแล้วก็ดึงความสัมพันธ์เนี่ยมาเรื่อยๆนะคะ แต่มาตอนหลังคุณรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้ความคิดใช้ไม่ได้แหละ คุยไปก็คงเสียเวลา มันไม่มีการพัฒนาได้หรอก ยังไงก็ไม่มีการพัฒนา แล้วก็มันเป็นอะไรเพียงแต่คุณและเขาได้รู้จักกัน แล้วก็คุยกันเพียงแค่สองคน นอกจากนั้นไม่มีใครได้รับรู้ อืม คุณก็ได้แต่ภาวนาอธิษฐานจิตว่า ถ้าจะใช่ขอให้เขาอะแสดงออกอะไรให้มันมากกว่านี้ ให้มันดีกว่านี้ หรือไม่ก็ให้คุณอะได้เจอใครที่ใช่ไปเลย ไม่ต้องคลุมเครืออยู่แบบนี้ เพราะคุณอะมีความรักที่ดีที่จะมอบให้อยู่แล้วนะคะ คุณมีการภาวนาแล้วก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอๆ เหมือนกับเป็นแบบ ก็อยากมีความรักไงนะ แต่ก็คือถ้าเขาไม่ใช่คุณก็จะ ไม่เพ้อเจ้อแล้วก็ไม่ทุ่มเทอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว อืม แล้วคุณก็เบื่อกับการที่เขาอ่ะเป็นอะไรที่เข้ามาเหมือนกับแย่ๆหยอดๆแล้วก็หายไปแย่ๆหยอดๆแล้วก็หายไป ไม่จริงจังดูแล้วเหมือนกับ มาแค่ทำให้คุณรู้สึกดี แล้วก็ที่เหลือให้คุณจะต้องเหงาแล้วก็เศร้าอยู่กับตัวเองเสมอๆนะคะ คุณและเขาเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ผูกพันกัน มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวพอเวลาคุณจะออกไปจากความสัมพันธ์หรือว่าในวันที่คุณไม่คุยกับเขาอะ เดี๋ยวเขาจะมาดึงคุณกลับ และเขาก็จะดึงแบบนี้ในทุกๆครั้ง แต่การที่เขามาดึงคุณกลับนั่นน่ะ เขาอยากที่จะให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอยากที่จะ ชี้นำสิ่งดีๆให้กับคุณว่า บางครั้งความรักความสัมพันธ์ให้มองสองด้าน นั่นคือต้องมองฝั่งเขาด้วย ว่าฝั่งเขาอะมี detail อะไร detail ของเขาคือการที่เขายังจะต้อง ดูแลคนในครอบครัว จะต้องทำงาน จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่อยากมีความรักมันก็ไม่ใช่ อืม คุณอะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้เขา จากคนที่หมดศรัทธาในความรัก ก็กลับมามีความรู้สึกอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่ง แต่เขากลับเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณนึกไว้ว่าความรักที่ดีๆมีอยู่จริงเนี่ย มันน่าจะผิดเพี้ยนไปแล้ว เพราะคุณ พยายามที่จะรู้สึกดีกับเขาหลายครั้ง หลายครามาแล้ว เริ่มจากทีละนิดทีละน้อย จนกระทั่ง คุณเก็บซ่อนความรู้สึกที่มันหนักอกหนักใจไว้ในใจคนเดียวจะพูดกับใครก็พูดไม่ได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่การคุยที่ผูกพัน แต่มันไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้ว่าเป็นอะไรกันผูกพันมากนะ แต่มันไม่มีสถานะ และตัวเขาเนี่ยก็มาดันเผอิญเจอกับเรื่องราวในชีวิตที่ผิดพลาด สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างผิดพลาดอะไรหลายอย่างนะคะ เสียเงินเสียทอง มากมาย เนี่ยเลยทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึกแบบ ไม่เอาดีกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนกับคุณกำลัง ถูกล็อกล้อหรือถูก ตำรวจให้ใบสั่งยาอะไรสักอย่าง เอ้ยใบสั่งอะไรสักอย่าง เพราะชีวิตติดกับดักไงไปไหนไม่ได้ คุณจะเป็นคนปลดปล่อยเอง ปลดปล่อยสิ่งทั้งหมดทั้งมวล คุณจะหลุดพ้น คุณไม่ต้องการ แล้วคุณก็ไม่อยากรู้ด้วยว่าเขาจะมีใคร ความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆหรือใหม่ๆอะไร เรื่องของเขาเลย ช่างเลยนะ เพราะคุณ เสียเวลากับตรงนี้แล้วเหมือนกับตัวคุณจะต้องเยียวยาตัวคุณเองเสมอ ให้คำตอบกับตัวเองเสมอว่าเขายังไม่ว่าง เป็นเพราะเขาทำงาน เขายังไม่มีเวลา เขาพร้อมที่จะจริงจัง แต่ยังต้องรอก่อน สารพัดเหตุและผลที่คุณให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามจะดึงเขา ให้ว่าใช่คนนี้แหละต้องเป็นคู่ของฉันแน่ แต่มันจะต้องมีอุปสรรค หรือเป็นช่วงที่มัน separation อะไรสักอย่าง แต่คิดไปคิดมามันเหมือนกับมีดบาดมือตัวเอง เพราะฉะนั้นฉันไม่ ฉันไม่อยากมีบาดแผล ฉันจะจุดประกายความรู้สึกของตัวฉันใหม่ขึ้นมา ด้วยตัวของฉันเอง ฉันจะไม่ยอมเป็นเด็กดื้อ คือฉันจะยอมปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ แล้วฉันจะเลือกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันในช่วงนี้ก็คือเรื่องเงิน และฉันจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากในกรงนี้ จะไม่อยู่ในกรงนี้อีกต่อไป จะไปมีความสุขกับเพื่อน แล้วก็คิดว่าความรักของคุณอ่ะ คุณคิดว่ามันมีค่ามาก ใครที่จะได้ไปนั่นก็คือคนที่จะต้องศีลเสมอกัน ถ้ามาแล้วไม่เสมอกันมาแล้วจะต้องมานั่งเดาความรู้สึกหรือได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างเงี้ย แล้วก็ต้องมาฮิวเขา แล้วก็เราก็ต้องมาฮิวตัวเราเองอีก ตกลงมันคือความรักหรืออะไรกันแน่ ไม่โอเค คุณรู้สึกเดือดดาลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใจเย็นแล้วจนกระทั่งใจร้อนอีก ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วคุณต้องการปลายทางคือการที่คุณจะได้แต่งงานหรือคุณจะมีลูก แล้วเขาก็ยังให้คุณไม่ได้ รู้แต่เพียงว่ารู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกรัก แต่ไม่ทำอะไรแบบเนี้ย มันไม่โอเคไง อืม แล้วเขาจะทำอะไร เขาจะปลดล็อกหัวใจเขาแล้วนะคะ คือหนึ่งสิ่งที่มองไว้เขาเนี่ยมีสองอย่างคือ ถ้าความรักไม่ดีคนคนนี้ อาจจะคิดอยู่คนเดียวไปเลย หรือบวชไปเลย หรือดูแลแม่เขา ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าความรักดีหรือเขามั่นใจในตัวเองมากกว่านี้เนี่ย เขาจะทำงานในความสัมพันธ์ นั่นก็คือดูแลคุณอยู่กับคุณดูแลแม่ด้วย อย่างนี้ไปพร้อมๆกัน ถ้าเขาหลุดพ้นจากอาการที่หวาดกลัวและมีความมั่นใจแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้ในความรักอีกครั้งหนึ่ง เพราะบางครั้งปากเขาอ่ะเป็นคนที่พูดอะไรหวานๆกับคุณไม่เป็น พูดอะไรให้คุณรู้สึกดีไม่ได้ เขาน่าจะสอบตกในด้านความสัมพันธ์ แต่เขาเก่งเรื่องงาน เขาเก่งเรื่องงานมาก แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เขาจะเงียบเสมือนปืนไม่มีลูกกระสุน แต่จริงๆในใจเขาอ่ะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ หรือเขาคิดว่าเขารู้ว่าคุณต้องการให้เขาอ่ะ เข้ามาพูดจาให้ชัดเจนมาบอกมากล่าวว่าจะคบกันในรูปแบบไหน แล้วก็มาทำให้ได้เห็นนะคะ เขารับรู้ แล้วสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือการที่จะมาทำให้คุณได้เห็นด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะมีการปรึกษาเพื่อนหรือมีการคิดแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันจะต้องทำอะไรให้ดีกว่านี้ คล้ายๆกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรดลบันดาลใจเขาให้เขาได้รับรู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรนับตั้งแต่นี้ไป ก็เท่ากับว่าทำร้ายจิตใจตัวเองชัดๆแล้วทีเนี้ยได้เจ็บจริงๆแน่นอนแล้ว เพราะ คุณจะไม่ลือเออคุณจะไม่ยื้อไม่รั้งเขาไว้ คุณจะเอากุญแจไขออกจากข้อมือนี้ แล้วคุณจะหลุดออกมาอยู่คนเดียวแบบนี้ คุณจะไม่มีใคร แล้วก็จะทำตัวเองให้ดี ให้มีความสุข ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้ามาบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่นางฟ้ามาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการเปิดใจคุยกันอีกไม่นานนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาเขาใส่หน้ากาก เขารู้แหละว่าเขาต้องการในแบบเดียวกับคุณ ถึงจะมีความแตกต่างกันไม่เป็นไร เพราะมันเป็นไปได้อยู่แล้ว ถ้าเขาลงมือทำนะ เพราะว่าทั้งคู่ต้องการการใกล้ชิดกัน แล้วก็แสดงความรักซึ่งกันและกัน คุณปลดปล่อยตัวเองละ คุณไม่สนใจละ จะเป็นอะไรก็เป็น สุดท้ายคุณกับเขาก็จะได้คบกันนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เทียนหอมน้ำปรุงจัดจำหน่าย โปรการดูดวง การเรียนก็มีสอนทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ตัวต่อตัวนะคะ สนใจก็ติดต่อในไลน์ได้ แล้วก็ฝากช่องสองช่องก็คือ TikTok Winnie เก้าสิบสี่ Tarot Pan Love Tarot YouTube ก็มีช่องเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นแพนหกหก Love Studio นะคะ เป็นคลินิกแก้ไขความรักความสัมพันธ์นะคะ หลังจากดูไพ่แล้วก็ไปขยายความที่นั้นนะคะ ไปดูหน้าแคชบอร์ดก็จะมีการกดติดตามเข้าไปดูได้นะคะ ฝากเอ่อ Facebook คลิปเรียวด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ หรือจะใช้การฝืดดูเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการเสี่ยงทายหรืออะไรก็ได้ที่ขึ้นมานั่นสิ่งนั้นน่าจะตรงกับคุณหรือเป็นสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย